สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการ Smart Money มั่งคั่งด้วยการวางแผนนะคะ พบกันในทุกวันพุธแบบนี้นะคะ กับเรื่องราวดีๆ ที่ทางบ้านถามมาเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการเงินส่วนบุคคลนะคะ ซึ่งวันนี้ถือว่าเป็นคุณแม่ที่ถามให้คุณลูกนะคะ ซึ่งกำลังศึกษาอยู่อายุ ยี่สิบ ปีเองค่ะ แล้วก็อยากจะวางแผนให้กับลูกตัวเองแล้วด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหนกับเงินหลัก สิบ ล้านที่เขาต้องการนะคะ พูดคุยกับนักวางแผนการเงินของเราค่ะ คุณนิพาพันธ์ ภูลเสถียรทรัพย์นะคะนักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณนิมากนะคะวันนี้มาพูดคุยกับเคสนี้ที่คุณแม่เขาถามมา
ค่ะ ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ไหมคะให้คุณลูกเขาเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนนะคะว่าตอนนี้ลูกเขาเนี่ยทำอะไรอยู่แล้วก็เก็บเงินได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ
ได้ค่ะ
สำหรับคนนี้นะคะต้องยอมรับว่าถือว่ายังเป็นเด็กอยู่เลยค่ะ ยี่สิบ ปีนะคะเป็นนักศึกษาแล้วก็บอกว่าเงินออมที่ออมได้ในเดือนละ หนึ่งพัน บาทนะคะโดยมีหุ้นของ ซี พี เอฟ อยู่ ห้าหมื่นห้าพัน หุ้นราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะคะมูลค่าหุ้นก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย อ๋อขออภัยค่ะ หนึ่งล้านบาทโดยประมาณนะคะในขณะที่กองทุนบัวหลวงสิริผลนะคะมูลค่าประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเป็นราคาทุนนะคะแล้วก็มีความมั่งคั่งสุทธิอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนบาทด้วยกันค่ะเป้าหมายการเงินของเขานะคะบอกว่าอยากจะให้ลูกของเขาคนนี้เนี่ยนะคะมีเงินเก็บ ยี่สิบ ล้านบาทก่อนอายุ สี่สิบ ปีค่ะก็ถือว่าเป็นเงินที่หลายๆคนอยากมีอยู่แล้วเงินหลักสิบ
ใช่ค่ะ
ล้าน
ใช่ค่ะ
ถามคุณนี้ก่อนว่าเห็นเคสแบบนี้แล้วเป็นไงบ้างคุณแม่ถามให้คุณลูก
ก็ ก็ก่อนหนึ่งก็ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องนะคะที่คุณแม่เนี่ยค่อนข้างเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะมีวิสัยทัศน์เนาะแล้วก็เก็บเงินให้ลูกตั้งแต่อายุยังน้อยนะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ
ที่มาของเคสเนี่ยตอนแรกนี่คือซื้อหุ้น ซี พี เอฟ ไว้ตั้งแต่ราคาห้าบาทกว่าๆนะคะ
ค่ะ
ห้าหมื่นห้าพันหุ้นนะคะจนกระทั่งวันนี้ก็คือใช้ราคาเมื่อวันที่
อือหือ
สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาอยู่ที่ราคาตลาดอยู่ที่
อืม
ยี่สิบเจ็ด บาท
ค่ะ
มูลค่าหุ้นก็เลยกลายเป็น หนึ่งจุดสี่แปดห้า ล้าน
หรือว่าประมาณหนึ่งล้านห้า
ใช่ก็โอ้โหหุ้นโตมาหลายเท่าเลยนะ <laughs> ก็คือเก็บเก็บให้ตั้งแต่
ค่ะ เป็นมรดกให้กับลูกเลย
ใช่เก็บให้ตั้งแต่คุณลูกอายุน้อยๆแล้วก็ตอนนี้ลูกสามารถมีเงินออมที่ที่คุณแม่เป็นให้ค่าใช้จ่ายประจำเดือนแล้วก็กันมาออมได้เดือนละ
ค่ะ อ
หนึ่งพัน บาท
ืม
นะคะก็เลยอยากจะทราบว่า คนเนี้ยเป้าหมาย ยี่สิบ ล้านก่อน สี่สิบ จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคะ
เราต้องดูอะไรก่อนบ้างคะ
ก็เนื่องจากว่าเคสนี้เป็นเด็กยังไม่มีรายได้นะคะก็ตัวความมั่งคั่งสุทธิก็มาจากมูลค่าหุ้นกับตัวกองทุนรวมที่คุณเฟิร์นเล่าให้ฟังไปแล้วนะคะก็เลยยังไม่ได้มีงบดุลอะไรที่ที่เป็นรูปเป็นร่างนะคะเพราะว่ามีแต่สินทรัพย์หนี้สินยังไม่มีเพราะยังเด็กถูกไหม
ค่ะ อืมฮึ ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เนื่องจากยังเป็นเด็กก็ยังไม่ได้ทำงานนะคะงบรายได้ค่าใช้จ่ายหรือบัญชีรายรับรายจ่ายเนี่ยก็ยังไม่มี
ค่ะ
ก็ได้มาแต่ความสามารถในการออมคือเดือนละ
อ่าฮะ
หนึ่งพันบาท
หนึ่งพันบาท
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยเข้าสู่เป้าหมายเลย
อืม
นะคะว่าเป็นไปได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ
นะคะ
ได้ไหมคะ
นะคะ ได้ไหมคือถ้าบอกด้วยอายุวันนี้และด้วยเงินเก็บเดือนละพันเนี่ยค่อนข้างยาก
อืม
แต่ว่าเมื่อน้องเขาโตขึ้นแล้วน้องเขาทำงานมีรายได้ซึ่งเราก็ยังคาดการณ์ไม่ได้ว่า
รายได้เท่าไหร่
รายได้ใช่
เก็บออมได้แค่ไหน
ใช่นะคะเพราะฉะนั้นนี้ก็เลยทำให้ดูสองเคสก็คือยี่สิบล้านตอนอายุสี่สิบ
ค่ะ
กับยี่สิบล้านตอนอายุสี่สิบห้า
อ๋อ
นะคะเพื่อให้ดูว่าถ้ามีเป้าหมายอย่างนี้แล้วเวลาเริ่มทำงานเนี่ยเขาจะได้ตั้งเป้าเงินออมตั้งแต่ทำงานวันแรกเพื่อให้
อืม น่าอิจฉาด้วย
ใช่เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายยี่สิบล้านหรือเอ่อยี่สิบล้านตอนสี่สิบหรือสี่สิบห้าตามที่ตั้งใจไว้นะคะ
<laughs> ค่ะ อือฮึ
เรามาดูที่เคสเอ่อยี่สิบล้านตอนสี่สิบก่อนนะคะ
ค่ะ ทำไงบ้าง
เพราะฉะนั้นเงินที่ต้องการมีตอนอายุสี่สิบเนี่ยยี่สิบล้านบาทนะคะมูลค่าเงินลงทุนวันนี้ที่เราคุยกันประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้าน
อืม
นะคะน้องเนี่ยมีเวลาคือถ้าไม่ทำอะไรเลยมีเวลาลงทุนอีกยี่สิบปีก็คือเก็บหุ้น
ค่ะ
ซี พี เอฟ ไว้เก็บกองทุนแล้วก็ใส่ไปเดือนละพันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะคะผ่านไปอีกยี่สิบปีข้างหน้าเนี่ยมันจะเติบโตเป็น
กองทุน
ห้าจุดแปด ล้านบาท
อืม จากล้านห้าเป็น
เป็นห้าจุดแปด ล้านนะคะอันนี้ก็คือผลของการที่เราลงทุนสม่ำเสมอ
ค่ะ อือฮึ
นะคะเพราะฉะนั้นก็จะยังขาดอยู่ สิบสี่จุดสอง ล้านนะคะดังนั้นถ้าเราต้องการเก็บเงินเท่าๆกันทุกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ได้อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะคะน้องก็จะต้องเก็บอยู่ที่เดือนละ
อืม
สองหมื่นหกร้อยสามสิบเจ็ด บาท
อื
แต่ว่าถ้าเก็บแล้วเพิ่มการเก็บปีละ
ม
สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ไปลงทุนที่ได้อัตราผลตอบแทน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเก็บเหลือเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบสาม บาท
อือฮึ
ซึ่งเมื่อเรามองที่อายุตอนนี้และความสามารถในการออมคือเดือนละพันเราอาจจะดูเหมือนว่ามันค่อนข้างยากห่างไกลแต่ว่าถ้าทำงานจบยี่สิบห้าแล้วเริ่มทำงานใช่ไหมคะแล้วรายได้เพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยไม่น่าจะยาก
ห่างไกล ก็ทำได้เลย
ก็น่าจะทำได้นะคะก็ขึ้นอยู่กับเงินเดือนตั้งต้นเท่าไหร่
อืม ค่ะ
นะคะ
แต่นี่เป็นเงินออมที่ตั้งแต่วันนี้ถูกต้องไหมคะแล้วก็เก็บไปอีก
ถูกต้องใช่ใช่
ยี่สิบปี
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้เขาสามารถออมได้แค่เดือนละพัน
ค่ะ
แต่ว่าเราต้องออมเดือนละ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย
อือฮึ
มันก็อาจจะยากนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมติว่าจริงๆเคสนึงก็ต้องกลับมาคุยกันใหม่ว่าเรียนจบแล้วทำงานก็ต้องมาดูว่าได้รายได้เท่าไหร่แล้วความสามารถในการออมเพิ่มมากขึ้นแค่ไหนแล้วเราก็มาดูเป้าหมายกันอีกทีทีก็เลยมีตัวตุ๊กตาให้ดูอีกตัวหนึ่งก็คือถ้าเป็นยี่สิบล้านตอนสี่สิบห้านะคะ
อืม ค่ะ อืมยืดไปอีกห้าปี
ยืดไปอีกห้าปี
ค่ะ
ก็ เหมือนเดิมนะคะก็ต้องการเงิน ยี่สิบ ล้าน
อือฮะ
แล้วก็มูลค่าเงินของวันนี้นะคะที่ หนึ่งจุดห้า ล้านที่เราคุยกันเมื่อกี้
ตั้งต้น
ใช่ผ่านไป ยี่สิบห้า ปีก็จะโตเป็น แปดจุดสอง ล้านเพราะมีระยะเวลาอีก
อืม
ห้า ปีให้มันได้งอกเงยนะคะเพราะฉะนั้นก็จะยังขาดอยู่
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดแปด ล้านบาท
อือฮึ
ถ้าเก็บต่อเดือนเท่าๆกันแล้วก็ไปลงทุนให้ได้อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีต้องเก็บอยู่ที่ประมาณเดือนละ หนึ่งหมื่น บาท
อืมน้อยลงเยอะเลย
น้อยลงเยอะเพราะว่ามีระยะเวลาการลงทุนที่เพิ่มมากขึ้นถูกต้อง
เท่าหนึ่ง อีกห้าปีนี่ทำให้เราเห็นการทำงานของเงินเนี่ยได้มากกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยด้วย
ใช่ ใช่ก็คืออันนี้แหละเป็นทฤษฎีเรื่องพลังดอกเบี้ยทบต้นเลยว่าถ้าเรามีระยะเวลาการลงทุนที่ยาวนานมากพอ
ค่ะ
จะสร้างความมั่งคั่งที่แตกต่าง
อ่าฮะ
ถ้ายังเก็บเงินเท่าเดิมแต่มีระยะเวลาการลงทุนมากขึ้นผลตอบแทนก็จะความมั่งคั่งก็จะมากขึ้น
มากขึ้น
แต่ถ้ามีระยะเวลามากขึ้นแล้วเราต้องการเงินเท่าเดิมเงินต้นต่อเดือน
ก็จะน้อยลงเหมือนที่เราเห็นว่านี้เงินต้นน้อยลงเลย
ก็จะน้อยลงใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ แล้วก็อีก option หนึ่งก็คือว่าเก็บเพิ่ม ปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ไปเรื่อยๆแล้วก็ไปลงทุนให้ได้อัตราผลตอบแทน
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีก็จะเหลือเก็บแค่ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบเก้า บาท
ต่อเดือน
ต่อเดือน
แล้วก็เพิ่มขึ้นทุกปี
แล้วก็เพิ่มขึ้นปีละ สี่เปอร์เซ็นต์ ทุกปีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเริ่มทำงานวันแรกแล้วเก็บได้สัก
อือฮึ
เจ็ด หก เจ็ดพัน เจ็ด แปดพันนะคะแล้วก็เพิ่มไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆตามความสามารถในการหารายได้ที่เพิ่มขึ้น
ค่ะ
ยี่สิบ ล้านตอน สี่สิบห้า เนี่ยไม่น่าจะยากใช่
ไม่ยากเลย คำถามต่อมาก็คือและ สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ว่า
มาจากไหนใช่ไหมคะ
มาได้ยังไงใช่ค่ะ
ก็จะเป็นที่มาของตัวพอร์ตการลงทุนแล้วก็อัตราผลตอบแทนคาดหวังนะคะอันนี้เราได้อัปเดตข้อมูลของปี ห้าหก เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เป็นอัตราผลตอบแทนย้อนหลัง
อืม
สิบห้า ปีนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี สี่ พอร์ต ความเสี่ยงต่ำความเสี่ยงปานกลางความเสี่ยงปานกลางถึงความเสี่ยงสูงแล้วก็ความเสี่ยงสูง นะคะซึ่งก็จะมีการกระจายสินทรัพย์ในแต่ละประเภทในอัตราส่วนที่แตกต่างกัน
อืม ค่ะ
นะคะก็จะมีให้ดูว่าแต่ละประเภทอัตราผลตอบแทนคาดหวังเท่าไหร่แล้วในแต่ละระดับความเสี่ยงเนี่ยสัดส่วนของเงินที่เราจะลงไปเนี่ยเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะคะวันนี้ก็เรามาให้ดูทั้งสี่พอร์ตเลย
ค่ะ
นะคะจากเริ่มจากพอร์ตความเสี่ยงต่ำ นะคะความเสี่ยงต่ำเนี่ยก็จะลงตราสารเงิน สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ สี่สิบ แล้วก็ลงในหุ้นประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อัตราผลตอบแทนคาดหวังจะอยู่ประมาณ
อือฮึ
เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
สำหรับน้องเนี่ยไม่แนะนำพอร์ตนี้เพราะว่าอายุยังน้อยใช
ยังเด็กอยู่ รับความเสี่ยงได้สูง
่ ถูกต้องนะคะแต่นี่ก็มาให้ดูว่าโอเคถ้าความเสี่ยงต่ำเนี่ยผลตอบแทนคาดหวังจะอยู่ที่ เจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์
อืมงั้นมาดูที่เสี่ยงมากขึ้นอีกนิดนึง
ที่เสี่ยงมากขึ้นก็จะเป็นความเสี่ยงปานกลางนะคะความเสี่ยงปานกลางเนี่ยก็จะลงใน
ค่ะ
ตราสารเงิน ยี่สิบ ตราสารหนี้ สามสิบ นะคะแล้วก็หุ้น สี่สิบ ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะก็คือสัดส่วน ห้าสิบ ห้าสิบ ไอ้ตราสารเงินตราสารหนี้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในสินทรัพย์เสี่ยง
อือฮึ
ทองคำหรือว่า
หุ้น
หุ้นหุ้นหรือทองคำหรือสินค้าทางเลือกโภคภัณฑ์นะคะเบ็ดเสร็จก็ประมาณอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ รวมกันนะคะพอร์ตนี้อัตราผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่
ค่ะ
สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์
อืมก็ประมาณนี้ที่น้องเขาสามารถลงได้
ก็ประมาณนี้ ใช่ค่ะทีนี้ถ้า
ค่ะ
คิดว่าอายุยังน้อยใช่แล้วก็คิดว่าเงินเงินเราเป็นเงินเย็นจริงๆเพราะว่าคือคุณพ่อแม่ก็ยังดูแลค่าใช้จ่ายให้ถูกไหมเพราะฉะนั้นเงินเก็บก็คือเงินที่สามารถรับความเสี่ยงได้สูง
รับความเสี่ยงได้มากกว่านั้น ค่ะ
นะคะก็จะเป็นพอร์ตความเสี่ยงปานกลางถึงความเสี่ยงสูงนะคะก็จะลงใน ตราสารเงินตราสารหนี้ลดลงนะคะตราสารเงินเหลือ สิบเปอร์เซ็นต์ ตราสารหนี้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหุ้น
ค่ะ
หกสิบ
อือฮึ
ก็คือเพิ่มสัดส่วนในหุ้นที่สูงขึ้นนะคะแล้วก็ทองคำประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ หรือโภคภัณฑ์นะคะประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ พอร์ตนี้ให้อัตราผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์
อันนี้คือผลตอบแทนในอดีต
ในอดีต สิบห้า ปีย้อนหลัง
อือฮึ
นะคะ แล้วก็
ออปชั่นสุดท้าย
ออปชันสุดท้ายคือความเสี่ยงสูงความเสี่ยงสูงเนี่ยก็ไม่ลงตราสารเงินเลยแต่ว่าลงตราสารหนี้ตราสารหนี้
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะหุ้น แปดสิบ เพิ่มเพิ่มสัดส่วนในหุ้นที่สูงขึ้นนะคะเป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทองคำ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะพอร์ตนี้ให้อัตราผลตอบแทนคาดหวังอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดหกเปอร์เซ็นต์
คุณแม่คงตั้งคำถามเหมือนกันแล้วลูกเขาเนี่ยใช้พอร์ตนี้เลยได้ไหมเพราะว่ายังเด็กอยู่เลย
ค่ะ เออจริงๆต้องถามคุณแม่ด้วยเพราะว่าคุณแม่จะต้องเป็นคนลงทุนให้ให้คุณลูก
ให้ลูกค่ะ
นะคะคือคือคุณแม่เหมือนเป็นเจ้าของเงินน่ะ
อืม
ก็ต้องดูว่าระดับความเสี่ยงที่รับได้ของคุณแม่เนี่ยอยู่ประมาณไหนนะคะแล้วก็อีกเรื่องนึงคือว่าถ้ายังไม่คุ้นเคยกับการลงทุนเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยลงในหุ้นตัวเดียว อาจจะขอยังไม่ต้องสูงมากในในในความเห็นนะคะเอาสักปานกลางหรือปานกลางถึงสูง
อืม ค่ะ
นะคะแล้วก็ระหว่างนี้หาข้อมูลหาความรู้เรื่องการลงทุนเพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ค่อยๆปรับ ให้มันเสี่ยงขึ้นนะคะในเบื้องต้นอย่าเพิ่งกระโดดไปแบบ
ค่ะ เต็มตัว
เต็มตัวหรือสูงไปเลยอะไรอย่างเงี้ย
เพราะตลาดช่วงนี้ผันผวนด้วย
ใช่นะคะก็คำแนะนำก็คือถ้ายังไม่มั่นใจเรื่องของการลงทุนในหุ้นก็ยังแนะนำกองทุนรวม
ค่ะ
นะคะซึ่งกองทุนรวมเนี่ยจะมีผู้จัดการกองทุนเข้าช่วยบริหารจัดการนะคะแล้วพอเราลองลงทุนในกองทุนรวมเนี่ยแล้วเราอยากจะลองหุ้นตัวอื่นเพิ่มเติมเนี่ยก็ลองเข้าไปดูในในกองทุนรวมที่เราเลือกอะค่ะว่าเขาเลือกลงทุนในบริษัทอะไรแล้วเราไปหาข้อมูลเพิ่มเติมในบริษัท
ค่ะ อ
ตื่างๆตรงนั้นเนี่ยค่ะเพื่อที่จะมาเริ่มวิเคราะห์และเริ่มลงทุนในตลาดหุ้นในตัวอื่นๆต่อไปเพราะว่า
ม
อย่าง ซี พี เอฟ เราซื้อเมื่อเมื่ออดีตซื้อตั้งแต่ สี่บาท ห้าบาทต้นทุนมันต่ำมากไงคะพอมาถึงปัจจุบันเนี่ยหลายตัวก็อาจจะ
ค่ะ
แพงคือมันไม่ใช่ราคาที่ถูกในอดีตเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่วิเคราะห์ศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็น
อืม
มากๆนะคะ แล้วก็แนะนำคุณลูกคุณลูกอายุยังน้อยก็ศึกเขาเขาเรียกว่าอะไรถ้าเริ่ม ศึกษาเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างเงี้ยน่าจะเป็นใช่น่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็น่าจะได้
ออมก่อนรวยกว่าอยู่แล้ว
พื้นฐานที่สำคัญแล้วก็พอเรามีรายได้คือหมายถึงน้องเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มีรายได้เป็นของตัวเองปุ๊บคิดว่าน่าจะเป็นจังหวะที่เขาสามารถออมและเขาเลือกลงทุนได้อย่าง
อืม
อย่างดีเลยแหละ
เขาปรับพอร์ตด้วยไหมคะจำเป็นหรือเปล่าในส่วนทบทวนแผน
นะคะ จำเป็นจำเป็น ใช่ต้องทบทวนแผนอย่างน้อยปีละปีละหนึ่งครั้งนะคะเพราะฉะนั้นคำแนะนำก็คือ ก็อาจจะต้องพิจารณาเรื่องของการศึกษาหาข้อมูลการลงทุนเพิ่มขึ้น
ค่ะ
ณ วันนี้ความสามารถในการออมยังมีแค่วันละหนึ่งเออเดือนละ หนึ่งพันใช่ไหมคะ ก็ไม่เป็นไรเราก็ออมแบบนี้ของเราไปก่อนนะคะ
อืม
แล้วเราก็ให้เวลาในการศึกษาหาข้อมูลทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนที่ เราให้ความสนใจนะคะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหุ้นหรือกองทุนรวมต่างๆนะคะ
อือฮะ
แล้วก็ใช้เงินตรงนี้เป็นตัวทดลองลงทุน
อืม
ถูกไหมคะ แล้วพอวันหนึ่งที่น้องเนี่ยทำงานเองมีรายได้เองนะคะ บริหารเงินเองแล้วก็มีเงินเก็บเองเนี่ย ตรงนั้นเนี่ยน่าจะสามารถเอาไปต่อยอดได้อย่าง มั่นคงและมั่งคั่งได้ในอนาคต
ค่ะ
นะคะ
อยากฝากให้กับคนรุ่นใหม่ หรือว่านักศึกษาที่ยังไม่มีรายได้ที่จะวางแผนการเงินให้กับตัวเองไงบ้าง เพราะว่าหลายคนชอบคิดว่าต้องมีรายได้ก่อน
ค่ะ
มีเงินเก็บเยอะๆก่อน มีเงินก้อนก่อนถึงจะวางแผนการเงิน ข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
จริงๆคือมีเท่าไหร่ก็เริ่มเท่านั้น
อืม
อย่างเคสเคสนี้นะก็คือมีคุณแม่ช่วย แรงแรก
ค่ะ
แรงที่สองนี่เราก็สามารถ การเงินจากเงินค่าใช้จ่ายประจำเดือนที่คุณพ่อคุณแม่ให้นะคะ เท่าไหร่ก็ได้ที่เรารู้สึกว่าเอ้ยเราอยากจะลองกันออกมาเพื่อที่จะได้หัดเรียนรู้เรื่องการลงทุนเพราะอย่าลืมว่าวันนี้
ค่ะ
คล้ายๆก็คิดไปว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ใช่รายได้ของเราถูกไหมเป็นเงินจากคุณพ่อคุณแม่
อืม
ถ้าเราใช้หมดมันก็ไม่เหลืออยู่ดีถ้าเรากันเงินตรงนี้เราไปหัดลงทุน
ใช่ค่ะ
ถ้ามันจะผิดพลาดบ้างอะไรบ้าง มัน มันก็เหมือนกับว่าเราใช้หมดเออเหมือนเราบนฟูกถูกไหมเพราะว่าเรายังไม่ได้ผิดพลาดอะไรมากมายแล้วมันก็เป็นเงินที่ที่เหมือนกับว่าเรายังไม่ต้องรับผิดชอบในในในเงินก้อนใหญ่มากนักอะไรทำนองเนี้ย
มันล้มบนฟูก <laughs> ค่ะ อืม ยังไม่ใช่ต้นทุนชีวิตของเราเองซะทีเดียว
ใช่ ใช่ก็คือเหมือนกับคุณแม่ให้มาอ่ะเดือนละห้าพันถ้าเราไม่วางแผนเราไม่เก็บเงินวันนี้ใช้จนหมด
ค่ะ
ห้าพัน ก็หมดก็ไม่เหลืออะไรถูกไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าเรากันออกมาพันหนึ่งแล้วเราไปหัดลงทุนแล้วถ้ามันจะเกิด การผิดพลาดแล้วทำให้ขาดทุนแล้ว หนึ่งพัน หายไปมันก็เปรียบเสมือนว่าเราก็ใช้เงินตรงนี้แหละเป็นการซื้อความรู้
เรียนรู้อืม เป็นประสบการณ์
ซื้อประสบการณ์แล้วพอวันหนึ่งเรามีรายได้ของเราเองใช่ไหมคะเราจะคุ้นเคยกับการบริหารเงินแล้วเราก็จะไม่ได้กลัวการลงทุนในตลาดหุ้นมากนักอะไรทำนองนี้ค่ะ
ค่ะ เพราะฉะนั้นเริ่มก่อนดีที่สุด
เริ่มก่อนใช่ค่ะเริ่มที่อายุน้อยๆยิ่งเป็นประโยชน์มากที่สุดถูกต้องค่ะ
ถือว่าคนนี้ได้เปรียบมากเลย คุณแม่วางแผนไว้ให้แล้วด้วยนะคะเดี๋ยวนำเคสนี้ส่งกลับไปให้คุณแม่กับคุณลูกได้ดูด้วยกันเลย
ใช่ใช่ ค่ะ
พร้อมหนังสือกับทางด้านของคุณนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวส่งไปให้ถึงที่บ้านเลยด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้ขอบคุณสำหรับคุณนิพาพันธ์พูลเสียนทรัพย์ค่ะ นักวางแผนการเงินจากสมาคมนักวางแผนการเงินไทยขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เงิน ยี่สิบ ล้านไม่ใช่เรื่องยากเลยนะคะสำหรับนักศึกษานะคะ แต่ว่าก็ต้องเริ่มตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็ในวันแรกที่ทำงานมีเงินออมนะคะ ก็อย่าลืมแบ่งมาออมด้วยมากน้อย แล้วแต่กำลังทรัพย์ของแต่ละคน แต่ทุกคนก็สามารถทำตามเป้าหมายแล้วก็ความฝันของตัวเองได้อย่างแน่นอน ส่วนใครอยากจะวางแผนการเงินแบบนี้นะคะ ส่งเคสแล้วก็รายละเอียดของคุณเข้ามาได้นะคะ สองส่วนหนึ่งก็คือข้อมูลส่วนบุคคลค่ะ สินทรัพย์หนี้สินอายุอาชีพค่าใช้จ่ายรายได้ต่างๆนะคะ ส่งมาให้ละเอียดนะคะ แล้วก็สองเป้าหมายทางการเงินของคุณนะคะ แล้วก็ส่งมาที่อีเมลของเฟิร์นเองนะคะ สุรัตยา แอท เซต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช ค่ะ รวมทั้งติดตามการวางแผนการเงินได้ในทุกๆวันพุธนะคะ แต่ว่า ขอบอกนิดนึงว่าอาจจะต้องรอนานหน่อย แต่ว่าเชื่อว่าทุกแผนนะคะ จะสามารถตอบโจทย์แล้วก็ทำให้คุณเนี่ยสามารถไปตามเป้าหมายในชีวิตได้อย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีหลายคนส่งเคสเข้ามาสต็อกไว้ล่วงหน้าด้วยแล้วเหมือนกันนะคะ แต่นักวางแผนการเงินทุกคนก็ยินดีที่จะวางแผนให้กับทุกๆท่านค่ะ ส่วนตอนนี้เราพักกันสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาติดตาม Smart Planning ข้อคิดทางการลงทุนจากนักวางแผนการเงินกันต่อเลยค่ะ